ตะเรา ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วก็ชุดที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามครับ ติ๊กตอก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  พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมก็มีอะไรที่พอ work เหมือนอยู่เหมือนกันนะครับขอเป็นแค่คุณพูดจาดีภาพลักษณ์ดีหน่อยครับ มีความผู้นำนิดนึงอดทนทำงานหนักแล้วก็อดทนกับที่ดีครับแล้วจะดีพอตัวนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหมครับ โดยรวมมันก็มีอะไรที่พอไปได้อยู่เหมือนกันนะครับขอไปแค่คุณอย่าอารมณ์แรงครับ ศึกษาบทของที่แท้จริงของเป้าหมายคุณให้เป็นและเป็นคนดีศีลห้าแล้วจะดีมากพอตัวนะครับ มาที่ดวงชะตาวันนี้นะครับผมคนที่เลือกที่สามนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมใช่ไหมครับ โดยรวมมันก็มีอะไรที่พอไปได้อยู่เหมือนกันนะครับขอเป็นแค่คุณ ศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยครับพร้อมหมู่เจ้าที่เป็นครับ ทำจิตใจให้เข้มแข็งครับแล้วก็รู้จักจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วจะดีเองนะครับข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับจะตีว่าดวงชะตาวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่ง สอง สามไม่เด่นสุดนะครับขออนุญาตขอตีเป็นน้ำหนักไปที่ ชุดที่หนึ่งเด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็กดใจนะครับกดแชร์ กดคอมเมนต์กดเป็นขวัญให้จารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่วยจัดสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอดูมิชนี่ สวัสดีครับ